อีกสองอีกสอง
เออ แล้วเตรียมยกปูน
อีกสองอีกสอง
วันนี้ดีใจมากเลยฮะเสือมาพี่น้อง
โอ้โดนดี
ค่อยไม่ดีใจเลยค่อย ค่อยค่อยเสียใจเป็นที่สุดเลยตอนนี้
อีกสองเหรอ เอา
นี่แหละครบแล้วตอบนี่แหละ
ดีใจมากเลยเสือมาเนี่ย
ค่อยเสียใจเป็นอย่างที่สุด
เสือเต็มที่เลยวันนี้
ได้
มาเสือจับ
ค่อยอุตส่าห์บอกว่าไปนานๆนะ
เสือจับเร็วๆโอ้โหยังไม่ขึ้นอีก
ปูนมา
มาไวไม่เชื่อ
โอ้ ย เสือนี่ เสด็จพี่ใครเนาะเสด็จพี่
สวัสดีครับ
ค่อยอุตส่าห์บอกว่าไปนานๆนะไม่ต้องรีบมานะ
ได้เวลากลับมาสร้างภาพนะ
กลับมาสร้างภาพใช่ไหมเสด็จพี่เร็วๆเสด็จพี่ มาเสด็จพี่ ไป ไป
ป้าไปแพ็คของเดี๋ยวคงมาร้านกาแฟ อ๋อป้า
ไม่ต้องเบ่งไม่ต้องเบ่งไม่ต้องเบ่งเดี๋ยวขี้แตกไม่ต้องเบ่ง
ไป ล็อกกี้อยู่ครับ
เสด็จพี่
โต๊ะปิดยัง
เสด็จพี่ไม่ต้องเบ่งนะเดี๋ยวขี้แตกแล้วพี่นะ ว่าไงเพื่อนเพื่อนเรากลับมาแล้วเพื่อน
อ้าวไหนบอกว่าเป็นเมนไงนี่
ไหน
ทำไหวบ่
อ้าวก็ไม่ทำก็ไม่ได้คลิปเหรอลุง
ทำไหวบ่
อ่ะไม่ก็เดี๋ยวให้เสือก็ผสมไงหนูก็ยกให้ดู เออ
เท่าไหร่นะนี่
อีกสอง
อ่ะ
วันนี้ข้าพเจ้าเป็นเป็นผู้กำกับการแสดง
ก็พอดีเสือมาก็ช่วยแรงได้เยอะอยู่นะคะจ้ะ
ดูครับดู หนีปลาก่อนอ่ะดู
อืม
เอาเออ
อืม
ได้อยู่นี่แหละ
ได้อยู่
ไม่รู้ใครยังอยู่
อืม
เอาผักบ้านนี้ของ
เสือมีอะไรมาฝากสาวเหลือน้อยบ้าง ไม่รู้เขามีอะไรมาฝากก็ไม่ได้บอก
เอาตั้งตั้ง
ขนมหนึ่งลัง
ขนมหนึ่งลังขอบคุณมากครับ
ให้เด็กหญิงแอนเด็กหญิงปุ๊เด็กหญิงอินทิราเด็กหญิงดาดา
ขอบคุณครับผม
วางไว้กล้องนะอย่าไปถือดูหลาย
น่ารัก
พ่อแม่มันง่าย
น่ารักเสมอค่ะ
โอ้ยดอก
อ่า
ง่ายไปมองกระกอยแล้ว
อ๋อไปดูพี่มันไว้ตรงนั้นไม่ได้หรอกมันมันกระโดดไปกระโดด
มาแบบนี้เรา แบบนี้เราทำได้เบาๆนะ เอฟ ซี เดี๋ยวหนักๆเดี๋ยวให้เสือ
ตาได้เรื่องเลยอู้ยไปตั้งน้ำมู
อืม
เอาแม่เสียมมาแม่
น้ำพวกเจ้าบุนะ
เออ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 
ไปอยู่มองเดียวกันหมดอ่ะ
เปลี่ยนกันดึงนี่
เออเออเออ อันนี้เบาๆพอได้อยู่นะพี่เบาๆได้อยู่ แต่เป็นคือ
นะครับนี่ครับ
เดี๋ยวช่วงผสมน้ำผสมอะไรก็เดี๋ยวให้เสือไป
มันแต่เมื่อวานเนี่ยบอกทุกมือ
ดีใจยังไงไม่รู้ถ้าเสือมานี่ดีใจมากเลยไม่เป็นไร
พ่อแม่เฮ้ย
งานบ่
เปลี่ยนละเด้มือนี่สีชมพูมือว่านนี่สีเหลือง
บ่
เออดูจากชุดใช่ไหม
อ่ะวันนี้มีคนเข้าทีมกับเราด้วยวันนี้น่ะ
รู้ว่าสุดแต่เมื่อวานนี่
วันนี้มีคนเข้าทีมกับเราด้วยนะ
กูได้เอาถุงมือกับไปยาเด้อยาเด้อ โอ้ลืมซื้อถุงมือให้ไว้เนาะเมื่อวานเนี่ยเนาะ
ป้าบอกมีอยู่นะใช่ไหมปุ๊
อยู่ตรงไหนไม่รู้
จ้า
ป้าบอกมีถุงมือกันทุกคนแล้วใช่ไหม
อ่ะเสือ
บอกถุงมืออยู่ไหน
ยังเอ๊ะ
เอ้า
เร็ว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 
ก็บอกเจ้าแล้วว่าอยู่ตรงนั้นมันไม่ได้เออกับเพื่อน
เขาจะทำงานตรงนั้นที่รัก้
โอ ยโดนแกล้งอีกแล้ว FC เป็นยังไง
อุ้ยคู่หูเรานี่เอาอีกแล้วนะ
แผ่นดินไหวไหมคะเมื่อกี้เนี่ยแผ่นดินไหวไหม
อุ้ ยสะเทือนไหวเลยแผ่นดินไหวเลย โอ้ยที่รักเอ๋ย
อ่านโฆษณาให้กด
FC เอ้
เสือไปไหนมาอ๋อเสือไปอยู่กับลูกสาวมา
ย พายุเข้าแผ่นดินไหวแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
ลูกสาวเพิ่นทำงานแล้วนะคะน้องแตงโม
ค่อยบอกแล้วไม่ฟัง
น่ารักมากเลยจ้ะน้องแตงโมน่ารัก
บอกแล้วก็ฟังบอกฟังมานั่งร้อง
วันนี้นะคะโดนแกล้งแต่เช้าเลยนะคะ
น่ารักไม่พอเรียนเก่งด้วย
มาก็เจอพายุลมแรงแผ่นดินไหวนะเมื่อกี้นี้
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
สะเทือน
ต้องรู้ด้วยนะพายุชื่ออะไรนะ
เดี๋ยว คู่หู คู่หู
ฮะ
สะเทือนกี่ริกเตอร์
สะเทือนไหวนี่ ไม่รู้ไม่ได้วัดวัดไม่เป็น
กี่ริกเตอร์จ๊ะ
รู้แล้วมั่งพายุวิภามันขนาดไหน
เอ
โอ้โห
อ พายุที่พาจริง
พายุวิภา
นี่ขนาดตอนนี้อยู่เวียดนามนะ ตอนเนี้ย
เออ
พายุอยู่เวียดนามนะ เข้าไทยพรุ่งนี้นะ
จ้าจ้าจ้า
ขนาดยังไม่ถึงนะเนาะ
อืม
ขนาดขนาดยังไม่ถึงยังสั่นสะเทือนขนาดนี้
ใช่ใช่ใช่
เออ
สวัสดีค่ะคุณแม่บุญรักษาคุณ ดี ยู เอ นะคะ อ่ะได้เวลาเริ่มงานค่ะตอนนี้ผสมปูนค่ะช่วยกันวันนี้เสือมาดีใจมากเลยค่ะเรายกงานนี้ให้เสือเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะ เต้คนแพทย์
อ่ะแต่ก็ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ เอฟซี
ไปกลับรถกลับทางเดิมหันหัวรถกลับไปเลย
<laughs> นี่แหละรอเสือมานี่แหละ เอฟ ซี น้ำมีแล้วตักไปแล้วเนี่ย
ของน้ำมีหลายแท้
เออก็ตักไปให้แล้วเนี่ย
แผ่นดินไหวเครื่องก็ดับ
อืม
คุณป้าเต้คนแพทย์ลุงก็แกล้ง
เอาตรงไหน
ไม่รู้มันอยู่ตรงนั้นก็ย้ายมา
สร้างภาพก่อนนะ
อืม
สร้างภาพให้
แก
อ่า
เสด็จ
ประมาณ
สร้างภาพก่อน
พี่ก่อน
แล้วจริงค่ะ
เสือสร้างภาพอยู่นะตอนนี้ เอฟ ซี
มาก
ค่ะ
ได้เวลาเรามาสร้างภาพ
สะเทือนแรงมาก
ใช่แล้ว อืมเป็นไงบ้างดีใจด้วยนะคะลูกสาวได้งานการงานที่ดีแล้ว
พัดลมฮาตาลีนะคะโอ้ย
จ้ะหายห่วงเนาะ
เออ
ก็ต้อง
เห็น
อืม
เห็นในช็อตไหม
ตัวใหญ่มาก
จ้ะเห็นในช็อตหน้าตาสวยเนาะ
สวยเนาะ
อืมชื่อน้องแตงโมใช่ไหมคะ อืมสัมภาษณ์เขาหน่อยมาเนี่ย มาถึงกี่ทุ่มคะ
ห้าทุ่มครึ่งครับ
ห้าทุ่มครึ่งฝนตกหนักเปล่าเราเดินทาง
ไม่เจอฝนเลย
ค่ะเมื่อคืนนอนหลับสบายไหมเย็นไหม
หลับสบายเย็นสบาย
มันตะโกนเรียกค่อยเลยค่อยไม่รู้เรื่องเลย
บอก
เอา
อันนี้คุณหนาวเหรอคะ
หนาว
เอา
อันนี้ใส่ตามเสด็จพี่หรือว่าไงคะ
ใส่ใครใส่มัน
อ๋อแล้วไป
อยู่บ้านคนละหลัง
เดี๋ยวไม่ต้องผสมหมดนะค่อยๆผสมไปทีละนี่
ยังไงต่อ
เออก็แยกมาเลย
แยกตรงกลางเหรอ
พอหรือยังนี่เข้ากันหรือยัง
โอ้ยยังไม่เข้ายังไม่เข้า
ไม่ใช่เข้าแล้วเหรอ
ยังยังอีกรอบหนึ่ง
มันเนียนเลยนะ
เออไม่ปุ๊กเขารู้อยู่เพราะเมื่อวานปุ๊กเขารู้อยู่
เมื่อวานไม่ได้ทำอะไรเลย เมื่อวานไม่ได้ทำอะไรปูนกับเขาเลย
เออเพราะว่าเป็นผู้ช่วยเนาะ ผู้ช่วย
วันนี้ก็เลยชดเชยกับกู
วันนี้ก็ไม่ได้ชดเชยคือเก่า
อืม อืมเออสับอีกรอบหนึ่ง ว่ามันกำลังกำลังเข้ากันอยู่ เราก็ได้เรียนรู้ในสถานที่จริงเลยนะ เอฟ ซี เอ้ย
เรียนรู้รอบองค์ปู่ก็ไม่มีจำ ทำเท่าไหร่ก็ไม่เคยจำ ทำแล้วก็ลืมคืนครูไปหมด
อืม
มันต้องมันต้องเป็นอย่างนี้
มันไม่เคยจ
สอนทุกวันไม่เคยจำ
อ่า อ่า เปลี่ยน อ่ะคู่หูมาคู่หูมา
พูดไหม เอาเสียมมาอีกอันนึง
นั่นไงอยู่กับเสือไงเปลี่ยนกัน
ไม่มีถ้าเสียม
ำโอ้ค่อย
อ๋อเอาแบบ
ไม่
สบาย
เบา
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
วันเนี้ย
ก็อยากเอาเสียมเบาเสียมเบาเขาก็มี
มีเสียงส่วนตัวบอก
ไปเอาไอ้นี่เออ
วันนี้ก็ทำงานเป็นคู่หูค่อยไม่มีคู่ค่อยยืมภาพ
ไปเอา ไปเอาจอบมา ไปเอาจอบมาซะ
ดูดูเครื่องจำลองว่ามันชัดหรือเปล่า
จอกอะไรปุ๊
ไปเอาจอบไปเอาพวก
ไวไฟไม่ถึงหรอปุ๊
โอ้ย
ไวไฟไม่ถึงไหม
ถึง
จริงเหรอ
จริง จริงจ้านี่กับไฟไฟเนี่ย
เดี๋ยววันนี้เวลาพักเบรกเราหลอยเข้าป่ากันทั้งคู่เลย
ฮะอร่อยเข้าป่าบอกไม่ได้อยู่ในระหว่างงาน
พักเบรกเรา หลอยเข้าป่า เอาก็พักเบรกไหมพักเบรกไหม
วะ ฮะ มีพักเบรกด้วยเหรอ
มีสิ
ไม่น่ามีนะ
พักเบรกมื้อเที่ยงไง
กินข้าวแป๊บเดียวก็ทำงานต่อแล้ว
ไม่เราก็ไม่ต้องกินข้าวเราหลอยเข้าป่ากันเลย
ฮะ บอกแล้วพอเรามากินข้าวปุ๊บลุงบอกว่าไปไหนมา
ฮะอ๋อไม่เราก็เราก็ถือไปกินในป่าเลยไง เออ
เฮ้ยคุยดังขนาดนี้ลุงรู้นะ
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินบอก
รับนะฮะขอเลขหนึ่งให้หน่อยนะครับไม่แน่ใจว่าสัญญาณไวไฟถึงหรือเปล่า
อะไร
พอแล้วพอแล้วทีนี้ก็แยกใส่น้ำไว้กับ
คุณตะพรคุณกุ้งนะฮะคุณอะไรก็ได้นะฮะคุณพี่ภารดีนะสาวบ้านๆนะคุณครับนะฮะ
เดี๋ยวลูกสาวแต่งงานยัง
ยังครับ
มีแฟนยัง
ยัง
ทีนี้จะไม่ปลอดภัยแล้วเตรียมตัวแล้ว
อ้าว
มีหนุ่มๆเข้ามาจีบ
อ่ะเสือ ใส่แล้ว ค่อยๆผสม ไม่ได้ผสมให้
เอาจอบใจอ่ะ
อ่ะ
นั่นไง
นี่ไงจบนี้ผสมง่ายสุดเออ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเสือ เออให้เสือให้เสือทำงานน้อยเสือ
อืม
อยากจะทำงานเต็มที่เต็มที่
อืม
แม้จะใจให้เขาก็พูดให้มันถูกน้อยกูหูเลย
พูดก็พูดพืช
พูดเพื่อก็พูดผิด เออ
โอ้ยเห็นโอ้ยอยากจะไปทำนานแล้วเสือ
อ่ะนะได้เวลาทำงานแล้วนะเอฟ
ดูอยู่
ซีนะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ
เสือตกแต่กล้องเลย